สวัสดีครับ เรามาอยู่ในเกม Kartrider Drift Drift เอาแล้วยังไงเบอร์หกไม่มา กระพริบไปเลยแก ถ้าแกไม่พร้อมแล้วก็ มา วันนี้เรามาในชุดพ่อครัวกับสามล้อสามล้อไป เฮ้ยแซงพี่หมดเลย มันยังไงวะเนี่ย ใจเย็นนิดนึงเอาแย่งของพี่อีกอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่ง เฮ้ยได้แล้วเอาล่ะพี่ได้ไนโตรมาแล้วพี่มาแล้ว อยู่ที่ห้าตอนนี้ ใจเย็นนิดนึง drift เลยนี่เกม drift ต้อง drift จะบอกให้ เฮ้ยเอาล่ะพี่ได้ไนโตรอีกแล้วพี่ต้องแซงทีนี้แซงหมู่แซงหมด โอเค เฮ้ย item อะไรก็ไม่รู้อันนี้ มันยังไงนี่เราได้ S มาครับเป็นเกราะป้องกันครับไม่แตกไม่แตก เฮ้ย เอาที่หนึ่งคืนมานะเออดีมากแกก็ยิงกันไปส่วนข้าก็ไปของข้า เอาละข้ามีกล้วยข้าวางเลยเฮ้ยเอ็งขอโทษนะเพื่อน เฮ้ย S สองอันเลยครับท่านผู้ชม S โห หันมาแหวเลยดีกว่าไหมแหวไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โหถ้าได้ S มาก็คงจะดีครับ S นี่มันป้องกันครับ super protect นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บ S S เวลาต่อยมวยแล้ว S S แหวหันมาแหวด้วย แล้วก็ได้ S มาอีก เอ หันมาแย่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆแหม ตอนมี S แล้วก็ใช้แม่งมั่ว เจ็บใจนัก เฮ้ย จะมาแซงพี่เลยตอนนี้ ยังไงพี่ก็ที่หนึ่ง ไม่ได้แดกพี่หรอก นี่ S มาอีกแล้วบอกแล้วแหว หันมา เฮ้ย S อีกแล้ว ไม่ได้ใช้โปรใช้แฮกนะครับท่านผู้ชมนี่ไม่ได้แดกกูหรอก S อีกแล้วสุดยอดมีอะไรจะฝางพี่ไหมเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรพี่ได้หรอก ข้าบอกแล้วว่าข้าเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เฮ้ย พี่ออมมือให้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วจะมาแซงอะไรกันตอนรอบสุดท้าย จะทำข้าขายหน้าข้าไม่ยอมหรอกข้าได้ในโต๊ะข้าต้องอัดแล้วเลี้ยวซ้ายปาดปึ๊ด นี่ไง เฮ้ยแม่งเฉียดฉิวเลยงามไส้ พ่อครัวหัวป่าสามล้อรถกระต่าย ขอบคุณทุกคนครับที่รับชม บ๊ายบาย